สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้มาพบกับช่องลูกชาวนาพาเลาะ channel อีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะพี่กันตรีจะพามาชมไม้มงคลอีกตัวนึงนะคะเนาะ ซึ่งมีความสวยงามมีความโดดเด่นในตัวนะคะเขาชื่อว่า เศรษฐีสอดกอดทรัพย์นะคะ ซึ่งเป็นไม้มงคลโบราณนะคะ เศรษฐีสอดกอดทรัพย์ที่เพื่อนๆเห็นอย่างนี้ไม่มีใคร มาสอดนะคะเขาเป็นเองนะคะเนาะซึ่งไม้ตัวนี้ถือว่า เป็นไม้มงคลแล้วก็เป็นที่นิยมมาตั้งแต่สมัยโบราณนะคะ นะสมัยโบราณและปัจจุบันนี้ก็ยังเป็นที่นิยมนะคะเนาะ สำหรับไม้ตัวนี้นะคะถ้าก็จะมี สรรพคุณเกี่ยวกับ การเงินการทองนะคะการค้าขายเนาะ ทำมาค้าขายร่ำรวยการเงินการทองแล้วก็ มีโชคมีลาภนะคะเนาะใครที่ เงินทองขาดมือนะคะเพื่อนๆนะก็ลองหามาปลูกนะคะไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะคะตรงนี้เนาะ นะไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ถ้าเงินทองใคร ชักหน้าไม่ถึงหลังนะคะเงินทองขาดมือนะคะเพื่อนๆก็หามาปลูกเดี๋ยวก็จะมีอะไรดีๆเข้ามานะคะเพื่อนๆก็จะบอกได้เลยว่า ซึ่งตัวเนี้ยพี่กันตรีก็ดูแลเข้ามา10 กว่าปีแล้วเนาะ10 กว่าปีแล้วนะคะ เศรษฐีสอดกอดทรัพย์ และสิ่งสำคัญก็คือเป็นไม้เสี่ยงทายนะคะเพื่อนๆถ้าเศรษฐีสอดกอดทรัพย์ของใครนะคะที่เป็นบ่วงนะที่มีใบเขาสอดอย่างนี้นะเพื่อนๆก็ ลองเสี่ยงโชคนะคะเสี่ยงโชคเสี่ยงเลขนะคะเดี๋ยวก็จะมีลาภลอยเข้ามานะคะ เนาะเศรษฐีสอดกอดทรัพย์ นะคะไม่มีใครทำนะคะเขาเป็นเองเขาสอดเอง เป็นบ่วงสวยเหมือนกับคนมาทำนะคะแต่อันที่จริงไม่ได้ทำนะเพื่อนๆเขาเป็นของเขาเองเลยนะคะ สวยมากเลยนะคะ เศรษฐีสอดกอดทรัพย์นะคะ เป็นไม้เสี่ยงโชคไม้เสี่ยงทาย นะคะ ก็จะมีสรรพคุณด้านเมตตามหานิยมด้วย เงินทองนะคะ การทำมาค้าขายร่ำรวย แล้วก็ เสี่ยงโชคนะคะเสี่ยงโชค ถ้าเป็นแบบนี้นะเพื่อนๆรีบซื้อหวยเลยนะคะเพื่อนๆเสี่ยงโชคเดี๋ยวก็จะมีอะไรดีๆเข้ามานะคะ สำหรับการขยายพันธุ์นะเพื่อนๆลองมาดูต้นเขาก็จะเหมือนกับ ต้นหอมนะคะนะ อันนี้เขาก็ จะผลิออกมาจะเหมือนต้นหอมแล้วก็ แยกออกไปปลูกนะคะ สำหรับดินที่ใช้ปลูกเขาก็จะชอบดินร่วนนะคะเพื่อนๆดินร่วน นะดินดำดินปลูกก็ได้นะคะหรือดิน ผสมใบมะขามก็ได้นะเพื่อนๆเนาะ แล้งก็ไม่ตายนะคะเพื่อนๆมีความอดทนมาก แล้งก็ไม่ตายแต่ใบเขาจะไหม้แต่หัวเขายังอยู่นะเพื่อนๆลองดูหัวเขาจะอยู่ใต้ดิน สวยงามมากๆเลยนะคะเศรษฐีสอดกอดทรัพย์ เป็นไม้เสี่ยงทาย เป็นไม้มงคลโบราณไม้เสี่ยงทายนะคะจะช่วยทางด้านการเงินการทองการทำมาค้าขายร่ำรวยและก็ไม้เสี่ยงทายเรียกว่าไม้เสี่ยงทายเลยนะคะ ไม้เสี่ยงทายหรือ บางคนอาจจะบอกว่าว่านชัยชนะนะคะ บางคนบอกว่าว่านชัยชนะ เศรษฐีสอดกอดทรัพย์ สวยงามเป็นบ่วงแบบนี้นะคะ บางคนเลี้ยงไม่เป็นบ่วงนะคะเพื่อนๆมีแต่ใบเฉยๆเป็นใบเดียวๆถ้าของใครเป็นบ่วงอย่างนี้ก็ขอให้ เสี่ยงโชคได้เลยนะคะเพื่อนๆเนาะ ค่ะวันนี้พี่กันตรีก็นำไม้มงคลโบราณอีกตัวนึงมาฝากนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะที่ ติดตามทางช่องลูกชาวนาพาเลาะ channel นะคะ ก็พี่กันตรีก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะเพื่อนๆ ดูบ่วงตรงนี้อีกทีนึง